ทำผัดพริกแกงปลาหมึกนะคะ น่ากินไหม
ครับ
ว้า
ผัดพริกแกงปลาหมึกครับ
ว ไหนชิมสิอร่อยปะ
อร่อยมากเดี๋ยวใส่ช้อนหน่อยช้อนหน่อยช้อน
ดูทุกคน
ช้อนหน่อยนะอีหนุ่ม
ช้อนอยู่นู่น
เอามา
เอา
ตักได้แล้วครับใส่ใส่ใส่ชามครับ
ตักเลย อือหือ เฮ้ย น่ากินนะพ่อ ว้าว น่ากินมากเลย หนวดเป็นหนวดนะคะ นี่ผู้ช่วยผัดนะคะคนนี้ <laughs> เอาหมดแล้วมั้ง
อ้าวขูดหน่อยขูดหน่อยขูดหน่อย
อ่ะ ฮะ โอเค
แกะ
โอเค พอ จบ อ่ะ ไหนดูสิ พอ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  หอมไหม
อืมหอมกลุ่ม